สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี และชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้เราพามาชมรถหล่อครับ รถหล่อสมภพพืชไร่ครับ คันนี้พี่ พี เอฟ ซี คนไหนที่เป็น แฟนคลับติดตามใน TikTok อ่าก็จะเห็นคันนี้ รถหล่อสายบุญครับ วันก่อนได้ไปช่วยน้ำท่วมที่ลพบุรีบ้านหมี่มาครับ นี่เราจะพาพี่ เอฟ ซี มาชม นี่ครับคันนี้ เมกาสามยี่ครับ เนี่ยข้างหน้าบังฝุ่นจัดเต็มครับ เจสนบอก งานมีน้อยครับเอามาจอดไว้บ้าน พาชม ตอนนี้เข้ามาอยู่ในอู่ฮะพื้นที่แคบไปหน่อย จัดครับจัด สุดจัดประลัดบอก ถังมัน ยุ่นครับ นี่ก็พาชมออปชั่น นี่เป็นเมกาสามยี่เดิมๆนะ แต่ควันสุดจัดครับแต่ตอนแต่ตอนนี้ขอโทษพี่พีซีด้วย เบิ้ลโชว์ควันไม่ได้ครับ อยู่ในหมู่บ้านพอดีคนแก่พักอยู่บ้านด้วยก็เลย พาพี่พีซีรับชมไปพลางๆก่อน เนี่ย ตอนแรกว่าถือโอกาสว่าจะไปเยี่ยมเสียสนที่วังท่าช้าง ไม่ได้ไปสักทีพอดีรถหล่อมาถึงท่าตะเกียบครับ ก็เลยพาพี่ เอฟ ซี มารับชม นี่ นี่ครับบังฝุ่นท้องช้าง ใหญ่ๆกันไปเลย เนี่ยสามยี่ฮะ กระบะโชว์ครับ ทะเบียนป้ายปาจีน สุดจัดครับ ควันไม่ต้องพูดถึงครับคันนี้เอาลอยห่อครับคันนี้ เมกาสามยี่สายบุญนะ ช่วยน้ำท่วมภาคอีสานก็ขึ้นไปนะปี น้ำท่วม หลายปีแล้วที่ผ่านมาคันนี้ก็ไป ผมครับนี่ก็ยุ่นครับ ลองดู พี เอฟ ซี เอ่อเป็นแฟนคลับคันนี้อยู่ก็จะรู้ว่า โรงน้ำตาลภาคตะวันออก ก็จะรู้จักดีเลยคันนี้ ถ้าเกิดยกแล้วคำพูดมันเยอะครับ ดันให้สุดไปเลย ช่วงนี้เอ่อ ก็ คันนี้ก็จะวิ่งมันอยู่พักหนึ่งครับแล้วก็ งานน้อยหรือเปล่าก็เลยเอามาจอดไว้บ้าน มาดู ชุดไฟบนนี่เป็นของสมชายเทอร์โบนะครับ จะพา พี เอฟ ซี รับชม เรื่อยๆครับ นี่ครับท่าตะเกียบมหานครมหานครท่าตะเกียบ มหานครท่าตะเกียบช่างจิ๋วจัดให้ ชมด้านหน้า นู่นนะ ไหลมหานคร บี วาย ออะไรยนต์ครับ จำหน่ายอะไรอยู่สี่แยกวังท่าช้างครับราคาเป็นกันเองครับ แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น สมภพพืชไร่ครับรับซื้อมันสำปะหลัง ให้ราคาดีอะเป็นกันเองครับ เนี่ยรถหล่อ รถหล่อ วังท่าช้างครับ สามยี่กระบะโชคทะเบียนป้ายปาจีนเนี่ย สุดจัดครับคันนี้ สามยี่ครับ ถ้าเกิด พี่ พี เอฟ ซี คนไหนเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามอยู่ก็ เข้ามารับชมกันได้ครับ บังฝุ่นหน้าก็โอ้โห ชอบมากครับบังฝุ่นหน้า จะเต็มไปเลยใหญ่ นี่ครับ ก็ชมไปพลางๆครับวันนี้ไม่ได้เน้นอะไรมาก ถ้าเกิดเป็นไหน ขี่แล้วไปเจอเสียอยากจะให้เสียกดควันให้ดูคลิปต่อไปนะครับ ติดตามนะครับ พี่ พี เอฟ ซี สมภพพืชไร่ครับ สี่แยกวังท่าช้าง ร้านอะไรครับเปิดร้านอะไร ออะไรยนต์ครับ สนใจอะไรชิ้นไหนอะ ติดต่อได้ครับ สี่แยกวังท่าช้างครับ ร้านออะไรยนต์ กับร้านมันสมภพพืชไร่ครับให้ราคาเป็นกันเองให้ราคาดีครับ มันสำปะหลัง สวยๆจัดมา วันนี้กลับมาจอดท่าตะเกียบครับ ว่างงานช่วงนี้ รถหล่อสายบุญครับ ช่วยเหลือน้ำท่วมทุกปีฮะถ้าเกิดปีไหนมีน้ำท่วมมากคันนี้จะเจอคันนี้เลย สุดภาคอีสานก็ไปช่วยเหลือมาแล้วครับคันนี้ รอบที่แล้วก็ไปบ้านหมีลพบุรีครับ ขน สิ่งอุปโภคบริโภคครับแล้วก็ไปช่วยพี่ๆน้องชาวคนไทยด้วยกัน ที่ประสบปัญหา ภัยน้ำท่วมครับ โอเค ชมด้านหน้าก่อนจากคลิปกันครับ ถ้าเกิดชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่ง เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าเกิดได้เจอ เสียสน บนท้องถนนเดี๋ยวจะแอบถ่ายคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชม พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ